สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้แม่เพ็ญกับคุณลุงก็มางานปาร์ตี้ของเพื่อนสาวค่ะ เป็นงานวันเกิดค่ะ แม่เพ็ญอยากจะให้เพื่อนๆได้ฟังเพลงด้วยจังเลย เขาเต้นอย่างมัน สนุกเต็มที่ตลอดทั้งงาน อันนี้ก็เต้นหน้าเวทีนะคะ แล้วตรงหน้าเขาก็จะมีเต็นท์ มีแขกเหรื่อมากมาย นั่งชมนั่งฟังอยู่ค่ะ ส่วนเจ้าภาพก็ชุดสีฟ้ายืนตรงกลาง แล้วก็มีเพื่อนที่สนิทเป็นหางเครื่อง คือเราสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้กันนะคะ เขาก็จัดงานวันเกิด ให้เพื่อนชาวไทยแล้วก็เพื่อนชาวนอร์เวย์มาร่วมด้วยกันหมดเลยค่ะ เขาเป็นเจ้าของร้านอาหารไทยที่นอร์เวย์นะคะ ที่นี่ก็หลังร้านของเขาเองค่ะ นี่ก็เพื่อนๆเขาตั้งแต่สมัยสามีเขายังอยู่ตอนนี้สามีเขาไม่อยู่แล้ว เขาต่อสู้ชีวิต ด้วยลำแข้งของตัวเองคนเดียวเลยค่ะ แต่เขาเป็นคนใจกว้าง มีเพื่อนฝูงเยอะ เป็นคนเปิดนะคะ คือเขาเมตตาช่วยเหลือคนอื่น แล้วงานเลี้ยงในวันเกิดนี้ เขาลงทุนจากกระเป๋าเขา แต่เขาขอให้เป็นซอง เพราะว่าทุกซองทุกบาททุกสตางค์เขาจะไปช่วยเด็กที่ยากจน แล้วก็เป็นเด็กที่ศึกษาน้อย คือไม่มีการศึกษานะคะ แล้วดวงตาก็มองไม่เห็นหรือว่าสายตาสั้น คือเด็กกันดารนะคะ เขาจะไปช่วยทุกบาททุกสตางค์ แล้วทุกคนที่มาร่วมในงานนี้เขาก็จะใส่ซองมา แล้วปัจจัยทุกปัจจัยก็จะเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ เขาเป็นคนที่ใจบุญมาก เขาจะเดินทางไปที่เมืองไทยทำบุญบ่อย แล้วหน้าร้อนเขาก็จะมา หน้าหนาวก็จะไปเมืองไทย พอมาเขาก็จะเปิดร้านเหมือนเดิมค่ะ เขามีทาง เฟซบุ๊ก บอกโฆษณาบอกข่าวให้ทุกคนได้ทราบว่าเขาจะเปิดเดือนไหน ปิดเดือนไหน แล้วก็จะมีคนติดตามไปทานอาหารเขา ร้านอาหารของเขาชื่อดังมากเลยค่ะ เพราะว่าเขาเปิดมาหลายปีแล้วค่ะ แม่เพ็ญเองก็เคยไปทานมาก่อนที่จะไปงานนี้ ก็นานมาแล้วค่ะ เคยไปทานมาสองครั้งไปกับเพื่อน อาหารอร่อย ทิวทัศน์สวยงามมาก แล้วบ้านเขาหลังนี้หรือว่าร้านอาหารเนี่ยค่ะ อยู่ติดฝั่งทะเล พอนั่งทานอาหารแล้วมองออกไปที่ทะเล ก็จะเห็นทิวทัศน์สวยงามมากเลยค่ะ แม่เพ็ญกับคุณลุงก็ได้ไปที่นี่ ครั้งนี้เราไปด้วยกันสองคน แต่เมื่อก่อนนี้แม่เพ็ญไปกับเพื่อนค่ะ ครั้งนี้ครั้งแรกที่คุณลุงไปกัน งานปาร์ตี้นี้ก็ไม่ไกลจากบ้านแม่เพ็ญเท่าไหร่นะคะ ขับรถจากแม่เพ็ญไปก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ